สวัสดีวัน อาทิตย์ที่ 20 กันยายนนะครับ วันนี้พายุโนอึลวันสุดท้าย เดี๋ยวเรามาหาอะไรกินครับ อันดับแรก ทางด้านนั้นคือภูเขาหอยของโรงเรียนนะครับ ชแวบทางด้านนี้คือสนามฟุตบอลใหม่ ของทางโรงเรียนบ้านโป่งเกตุนะครับสปอตไลท์10 ดวงนะครับหรูหรามาเห่ามาก แต่นั่นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างๆ อันนั้นคอกควายนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดโคนนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บ ไปกินกันนะครับ นี่นะครับ ทางนี้ก็มี ฮะเก็บไปก่อน ใช่ไม่ใช่ไม่รู้ เดี๋ยวโจเก็บก่อนนะครับ อึบ โอ้ย นี่นะฮะ อุ้ย นี่ ตรงนี้ก็มี นะครับ เห็นไหมฮะ เก็บก่อน เผื่อได้ทำอะไรกิน นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับที่เดียวกันนะครับ ก็มีเยอะพอสมควรนะครับ มาถึงภูเขาหอยแล้วนะครับ ภูเขาหอยเปลี่ยนไปมากนะครับ ช่วงนี้ยากขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันก่อน ว่าจะเจอหอยหรือเปล่านะครับ มื้อเย็นเรา อันนี้เราทำการตัดต้นสะเดาทิ้งนะครับ เพราะว่า ใบสะเดาทำให้หอยของเรามีรสชาติขม นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตามหาหอยก่อนครับ เจอหอยเต็มเลยครับ แต่เหลือแต่ซากนะครับ เหลือแต่ซากนะครับ นอนแอ่งแมงนี้น่าจะซาก ตัวนี้น่าจะซากหรือเปล่าเนี่ย ตัวนี้ก็ซากนะครับ นี่หรือเปล่า นี่หอยหรือเปล่า แปวซาก ตัวนี้เดะ ตัวนี้ก็ซาก มู ไม่เป็นไรครับ หาต่อไปครับ สงสัยมาผิดช่วงครับ ช่วงนี้หอยจำศีลแล้ว เพราะว่าพายุโนอึลเพิ่ง สงบไปนะครับ ถ้าเกิดมาตอนที่พายุลงหนักๆก็หอยก็จะออก นะครับ เดี๋ยว เราตามหาไปเรื่อยๆนะครับ แต่อยู่ 3-4 ตัวเองครับ ลูกนะครับ แต่ตัวนี้ไม่น่าจะใช่ลูก ใช่นี่หว่า เอ้ยไม่ใช่ครับ เป็นหอยทากอีกชนิดหนึ่งครับ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ นี่ มาผิดจังหวะครับไม่ได้ไม่โดน นะครับ ได้มาเท่านี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยต้องมาตอนที่ฝนตก นะครับ หรือว่าฝนหยุดตกใหม่ๆมันจะออกนะครับ แต่ตอนนี้เราได้เท่านี้นะฮะ ถือว่าอดกินนะครับ เดี๋ยวไปดูอะไรกินต่อดีกว่า สรุปภารกิจล้มเหลวนะครับ นี่คือเห็ดไม่ใช่ นี่คือหอยทั้งหมดที่ได้นะครับ ได้เท่านี้นะครับ จะกินยังไงให้อิ่ม นั่นน่ะสิ และนี่ก็คือเห็ดที่เจอนะครับ น่าจะเป็นเห็ดโคนมั้ง อันดับแรกตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ เอาหอยใส่ลงไป ปกติจะใส่ ตะไคร้ใบมะกรูดใบมะขามอ่อนนะครับ แต่วันนี้ไม่ใส่นะครับ เพราะหอยน้อยเปลืองตะไคร้ครับ ป่าไว้ประมาณ5 นาทีครับ หอยที่เรา จี ด้วยกระทะสุกแล้วนะครับ บางตัวเปลือกจ้านะครับ ได้แล้วเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันครับผม โอ้ยร้อน นี่คือข้างในตัวหอยนะครับ อันนี้เป็นส่วนหัวนะครับ ข้างหลังนะครับ เป็นส่วนตัว หรือว่าขี้ นะครับ ถามว่ากินได้ทั้งหมดไหม กินได้ทั้งหมดครับ เพราะว่าหอยชนิดนี้เป็นสัตว์กินพืชนะครับ กินใบไม้แห้ง แต่ว่าเราอาจจะไม่สันทัดส่วนตูดนะครับ เราตูดออกกินส่วนหัวให้ดูก่อนนะครับ จิ้มกับน้ำจิ้มที่เราตำไว้นะครับ น้ำยาใหญ่ สุดยอดครับ ขอลาไปก่อนครับ วันนี้ผิดหวังนิดหน่อย สวัสดีครับ